มาเอง เพิ่นก็บอกโอ้ย คุณยายเอ้ยคุณป้าเอ้ยลุงเอ้ยอาจารย์สิมาเด้เขาไปร่วมบุญนำกันเนาะไปร่วมสนทนาธรรมกันกินอาหารจีน เพิ่น แสดงว่า เพิ่นเฮ็ดสามทางเนาะ
อืม
เฮ็ดครบเนาะ
ครับ
เฮ็ดครบสามทาง งานของพระศรีอาริย์เพิ่นบอกไว้ว่า ผู้ใด เฮ็ดงานครบ สามทางเฮ็ดงานซอยงานของพระศรีอาริย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิดูแล แล้วก็สิสามารถ แปรเปลี่ยนชะตาชีวิตของคนคนนั้น ฉะนั้นการสร้างกุศลสามทางบ่เป็นเรื่องยาก เนาะอาจารย์มารอบหน้า เขาอยากเฮ็ดอยู่บ่ เขาก็สามารถเฮ็ดได้ ส่วนคนส่วนพี่ส่วนน้องไป ฟังธรรมะกันเนาะไปกินอาหารเจก็ได้ไปสนทนาธรรมก็ได้
หรือรับเฮ็ดเป็นแม่ครัว
รับเฮ็ดเป็นแม่ครัวก็ได้ อันนี้เขาก็เป็นสร้างกุศล มีเทื่อหนึ่งเนาะ บาง ต้นเดือนบาง อาจารย์ใหญ่บางไปปลายเดือนญาติอาจารย์ใหญ่มาจากไหน มาแล้วก็ กะมาบ้านเฮาแบบนี้แหละอาจารย์ใหญ่ เจ้าของบ้านปกติเนาะเจ้าของบ้านเพิ่นน่ะ เฮ็ด เบิดเนี่ยเฮ็ดนั่นนี่นี่ภายนอกมาซอยเนี่ย มาซอยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเพิ่นก็อยากสร้างกุศลคือกันเพราะว่างานนี้มันเป็นงานของพระศรีอาริย์ งานขององค์สามองค์ บาดนี้ อาจารย์ครับ มันเหลือหยังบัดเหลือเก็บเมียเนาะเหลือเก็บงานไปสร้างนั่นนี่ ญาติธรรมผู้มาร่วมงานเลยบอกว่าหยุดเจ้าภาพห้ามเฮ็ด แล้วข่อยสิเฮ็ดเอง เพราะข่อยอยากได้บุญคือกัน เพราะว่ามันบ่เป็นงานของเจ้ามันงานของพระศรี ของหกองค์ของสามองค์ เนาะเข้าใจแล้วเนาะในการจูมาสรุปสักก่อนจะจูต่อ
ขอบคุณครับอาจารย์เมตตาครับ
เนาะบ่เหมาะสม หรือ เฮ็ดให้เฮาบ่กระจ่างจังได๋ก็ขอพระเมตตาขอพระพุทธเจ้าเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา ที่ว่ามีเจตนาให้เฮานี่ล่ะ มีบุญกุศลได้สร้างบุญกุศล บำเพ็ญธรรมกลับขึ้นสู่เบื้องบนนำกันเนาะ ขออนุโมทนา
อนุโมทนาครับ
ผู้น้อยต้องขออนุญาตยืนเนาะค่ะเนื่องจากว่าสินั่งแบบอาจารย์ก็บ่ได้นะคะ